เปิดประตูคนขอยามาทำคดี
ท่านไปหู้ไม่สบายไม่พบแขกแต่เท้าทุกท่านกลับไปก่อนเถอะ
พูดดีๆไม่ฟังต้องใช้กำลัง
สองคนเฝ้าประตูส่วนคนอื่นบุก
รับทราบ
เดินมาธรรมดาโลกไม่จำเจ้าหน้าที่หลักท่านนี้เหตุใดเจ้าไม่บุกสงครามด่านหลินยวนฮะ
ท่านเคยเห็นฝ่าบาทบุกไปในสงครามเองอย่างนั้นเหรอฮะ
เมื่อครู่ที่กรมอาญาเจ้าไม่ได้เป็นแบบนี้นี่
นั่นเรียกว่าบุคลิก
บุคลิกเหรอ
พยายามสร้างบุคลิกบุรุษที่พร้อมจะใช้ดาบฆ่าคนมีบุคลิกแบบนี้เมื่อพวกเขาจะขอรับความดีความชอบก็ต้องพิจารณาก่อน
แต่เท้าสุยคนทั่วบ้านแล้วเงียบฉี่ไม่มีใครอยู่เลย
สิ่งของมีค่าในจวนถูกย้ายไปหมดแล้วสิ่งของอื่นๆยังอยู่เหมือนเดิม
เดี๋ยวชื่อเสียงล่ะ
ท่านไปหู้พาภรรยาและลูกชายลูกสาวของพวกเขาไปเยี่ยมญาติแล้ว
แต่เมื่อกี้จะบอกว่าป่วยนี่
ท่านไปหู้พูดแบบนี้เขาแค่บอกไปตามนั้น
เกิดขึ้นเมื่อไหร่
ไม่กี่วันก่อนหลังจบงานบวงสรวงพระประชนวันนั้นแต่เช้าท่านไปหู้ทำอะไรผิดเหรอข้าน้อยไม่รู้เรื่องนะไม่รู้อะไรเลยอะ
ไป
โอ้ย
เจ้าชื่อเสียงหนีไปแล้ว
พูดตอนนี้ ยังเร็วไป
ขอคิดวิเคราะห์แยกแยะแป๊บ ขอเวลาค่าสแกนแป๊บ ไม่มีการซ่อนศพที่จวนไม่มีคนตายที่นี่ในช่วงนี้ อาจจะถูกปิดบังด้วยวิธีพิเศษ งั้นก็ขุดดินสัก3 ฉื่อลองหาดูสิ
เจ้านี่ก็หางานตลอด
แต่เท้า โจไปหู้ไม่อยู่ที่ประตูเขตราชวังหลังพิธีบวงสรวงบรรพชนเขาขอลาหยุดยาว หรือเขาหนีไปแล้ว
จะตายแล้วก็ดีหรือจะหนีไปแล้วก็ดี เบาะแสนี้ขาดไปแล้ว
ใครก็ได้คน
เราสหายรวมตัว
รับทราบ
หลบไป อารองล่ะยังไม่กลับมาเหรอ
ตอนนี้ท่านแม่ออกไปตามหาเขาแล้ว
อ๋อ
ข้าได้ยินว่า ฝ่าบาทให้ท่านไปสืบคดีซางปัว
ใช่ทำไมเหรอ
คดีนี้ ท่านแทรกแซงไม่ได้หรอกนะ
เฮ้ย ข้าก็แค่ตรวจสอบคดีไม่ได้รับผิดชอบในการไล่ตามอำนาจใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง ยังไงก็ต้องลองดูยังไงพี่ใหญ่ของเจ้าก็มีความผิดถึงตาย
เช่นนั้นตรวจพบอะไรบ้าง
รู้ตัวคนร้ายแล้ว แต่ก็หนีไปแล้ว
หนีไปเหรอ แล้วท่าน ถ้าไม่ไหวจริงๆ ท่านก็หนีไปเถอะ
นี่ ข้าเพิ่งออกจากคุกตายมายังไม่ได้หลับในที่นอนดีๆเลยอีกอย่างที่บ้านของเราไม่มีใครให้พึ่งพาข้าจะหนีไปไหนได้
ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็ไปหวินโจ
วินโจเหรอ
ที่นั่นมีโจรเยอะกว้างใหญ่ไกลจากฝ่าบาทต่อให้ท่านจะเป็นคนที่ถูกตามจับแต่ทางการก็ทำอะไรท่านไม่ได้ถ้าใจของท่านแข็งแกร่งพอก็เข้าป่าไปเป็นโจรฝึกฝนวิชาการต่อสู้ให้เก่งกาจจะได้มีอำนาจ หลายๆคนที่ถูกทางการตามจับรวมทั้งเหล่าคนที่หนีจากกระบวนการทางกฎหมายมักรวมตัวกันที่หวินโจ
พูดถูกที่ที่ยิ่งวุ่นวายก็ยิ่งปลอดภัย เดี๋ยวนะ แอบติดต่อเผ่าขุยระเบิดสร้างปัวเป็นความผิดที่ต้องตัดหัวทั้งตระกูลและเป็นความผิดที่ต้องเกี่ยวข้องกับเผ่าทั้งสาม ไม่ว่าเขาจะหนีไปไหนราชสำนักก็ไม่อาจยกเว้นเขาได้ ถ้าเจ้าคือโจไปฮู้เจ้าจะหนีไปที่ไหน
พี่ใหญ่ท่านแน่ใจแล้วเหรอ
ก็คือหวินโจ
โอ้ยดมมันเล่นสะบั้นท้ายระทมเลย
อุ้ยไอ้ยา อุ้ย สมี
โอ้โห
ค่อยๆตายแล้วใครทำเนี่ยตายแล้ว
ซีดอุ้ยอุ้ยทวารสถาน
โอ้ ย เจ็บแทนนี่มันเกิดอะไรขึ้นสามีทำไมถึงได้ถูกขังอยู่ในคุกคนเคาะยามได้ล่ะ
ก็เพื่อหนิงเยี่ยนไง
เพื่อหนิงเยี่ยนเหรอ
ใช่
ทำไมล่ะ
เพื่อช่วยหนิงเยี่ยน ขอเพียงช่วยเขาออกมาได้ ชีวิตแก่ๆของข้าคนนี้มันก็ไม่สำคัญหรอก
เพราะคนดี
ฮูหยิน ไปเอาดาบเข้ามาสิ ข้าเคยสัญญากับพ่อเขาไว้ว่าจะปกป้องเขา
ท่านพ่อ
อารอง
คนนี้หรือเปล่าที่จะไปช่วยอ่ะฮะ
เอา อุตส่าห์จะไปช่วย หนิงเยี่ยน ทำไมเจ้าอยู่นี่ได้อ่ะ
ที่ว่าการให้ข้าพ้นตำแหน่งข้าก็เลยกลับมา
อ้าวแล้ว ไม่เป็นไรหรอกเหรอ
ฝ่าบาทมีรับสั่งให้พี่ใหญ่ดำรงตำแหน่งตามเดิมทำคดีฐานะคนมีความผิดไม่เป็นไรชั่วคราว
โอ้โห
ใช่ไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าท่านต่างหากที่ควรจะโดนตีนี่ล้างความซวยออกไปซะ
จะอุ๊ยเบาๆทวารระบมด้วย
พอได้แล้วนะวันนี้พวกเจ้ารีบไปพักผ่อนเถอะ
เฮ้ย
ไปค่อยๆ
เจ้าไม่เป็นไรก็ดี ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
โอเอโอเอไม่ร้องฮึบ
เอานะ ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรก็ดี
ฝ่าบาทโจรก่อความวุ่นวายที่ซางปัวทำลายวิหารของหยงเจิ้นซานเหอเป็นความอับอายของต้าเฟิงเว่ยยวนในฐานะผู้นำคนเคาะยามปกป้องราชวังไม่ดีไม่อาจหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษ
หวังเจินเหวิน
ขอให้ฝ่าบาททรงรับสั่งให้ปลดเขาออกจากตำแหน่งเพื่อลดความโกรธของประชาชน
ราชเลขาธิการ
กระหม่อมเห็นด้วย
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 เฉากัวกง
เว่ยยวน ทำหน้าที่อย่างจริงจังมาตลอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สางปัวไม่สามารถคาดเดาได้ ดังนั้นไม่ควรให้คนเคาะยามเป็นผู้รับผิดชอบ ขอปฏิเสธ
กราบทูลฝ่าบาท คนเคาะยามสวีชีอันทำร้ายทหารและดูหมิ่นอำนาจของฝ่าบาทที่หน้าประตูกรมอาญาของกระหม่อมกระหม่อมขอฝ่าบาทรับสั่งให้ลงโทษโจรร้ายให้ประหารชีวิตทั้งตระกูล
ฝ่าบาท กรมอาญาสั่งให้ทหารขัดขวางการทำงานของคนเคาะยามมีเจตนาที่ไม่ดีกระหม่อมสงสัยว่าเสนาบดีซุนแห่งกรมอาญาจะสมคบคิดกับคนร้ายระเบิดซางปัวขอฝ่าบาทมีราชโองการปลดพวกเขาออกจากตำแหน่งและให้กระหม่อมสอบสวนเอง
กระหม่อมเห็นด้วย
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 กระหม่อมเห็นด้วยพะยะค่ะ
กระหม่อมเห็นด้วย
กระหม่อมก็เห็นด้วย
วายวนท่านใส่ร้าย มีเจตนาร้าย
ฝ่าบาทกรมอาญามีปัญหาใหญ่กระหม่อมและคนอื่นเห็นด้วยขอให้ปลดพวกเขาออกจากตำแหน่งเพื่อตรวจสอบด้วยพะยะค่ะ
หยวนสยง ผู้ตรวจการฝ่ายซ้าย
ท่านหยุดใส่ร้ายกันเดี๋ยวนี้นะ
เสนาบดีซุนท่านยังไม่รับผิดอีกเหรอ
เฮ้ยข้าไม่
ท่านนั่นแหละผิดใช่
ผิดยังไง
ผิดนะท่านต่างหาก
เป็นความผิดของท่าน
กล่าวเท็จในท้องพระโรง
ที่ผิด ท่านนั่นแหละผิด
ข้าไม่ผิด
ท่านทำผิดฐาน
ท่านต่างหากที่ผิด
ท่านต้องรับผิดชอบ
ฝ่าบาท
ข้าไม่ผิด
ท่านน่ะผิดท่านนั่นแหละผิด
ท่านนั่นแหละผิด
ทำเป็นตลาดสดไปได้
ทงหลัวซุยชีอัน แต่เดิมมีความผิดติดตัว เพื่อขอลบล้างความผิดโดยการสร้างผลงานจึงกระทำการที่อาจจะดูหุนหันพลันแล่น พวกเจ้า ควรร่วมมือกันสืบคดีไม่ใช่ขัดขวางกันเอง หากมีครั้งหน้าอีกข้า จะลงโทษอย่างหนัก นับตั้งแต่วันนี้ไป ยกเลิกการปิดประตูเมือง เหล่าขุนนางตั้งแต่ขั้น6ขึ้นไปห้ามออกจากเมืองหลวง เลิกประชุม
ปิดประชุม ท่านเว้ยท่านเว้ยโปรดหยุดก่อนท่านเว้ย ไม่มีใครมองนะ นี่ ท่านเว้ย นี่เป็นเอกสารที่พวกข้าคัดลอกท่านนำไปอ่านดูก่อนเถิด
ขอบคุณกงกง วันข้างหน้าจะเชิญกงกงไปดื่มสุราด้วยกัน
พ่อบุญธรรม
พ่อบุญธรรม
ท่านยิ้มอะไรเนี่ย
ข้าคิดว่าฝ่าบาทจะเล่นงานวันนี้ คิดไม่ถึงเลยว่าทุกอย่างจะผ่านไปอย่างราบรื่น
ผ่านไปอย่างราบรื่นเลย
ไม่มีใครฉวยโอกาสเล่นงานพ่อบุญธรรมได้หรอก ใช้เวลาเพียงแค่วันเดียวก็ได้ผลลัพธ์เช่นนี้แล้ว <laughs> นับว่าเป็นคนที่เหมาะกับงานสืบคดี
เหมาะกับงานสืบคดี จะหมายถึงสวีชีอันเหรอ
เจ้านี่ช่างโชคดีนะ ที่ได้คนมีความสามารถเช่นนี้ไป
น่าเสียดายที่เจ้าช้ากว่าไปก้าวหนึ่ง
เดี๋ยวทุบบักเลย ข้าสอบสวนผู้ว่าการอำเภอไทคังไปนานแล้วรายงานก็ส่งไปหมดแล้วด้วยอ่ะเขาบอกว่าไม่ได้สมคบกับเผ่าขุยข้ามองปลานเขาเขากำลังโกหก
แล้วได้สอบสวนจนรู้ผู้บงการเบื้องหลังหรือยัง
<laughs> วิชามองปราณทำได้แค่แยกความจริงจากเท็จพอถามถึงเรื่องนี้เขาไม่ยอมปริปากข้าก็จนปัญญา
ไม่เป็นไรหรอกตราบใดที่ข้ายังอยู่จะบังคับให้เขาพูดความจริงออกมาให้ได้เลย <laughs>
นี่ตาเฒ่าท่านชื่ออะไรอ่ะ
ข้าเหรอข้าคือจางเซินแห่งสำนักศึกษาอวินลู่นะ
ก็ได้ฉะนั้นเดี๋ยวข้าจะบอกอาจารย์ของข้าว่าสำนักศึกษาอวินลู่มีชายชราคนหนึ่งที่ชื่อจางเซินเขาพูดเองว่าวิชาถามใจเก่งกว่าวิชามองปราณ